สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกท่านนะคะ สวัสดีอีกวันหนึ่งนะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์เนาะเราก็ได้มาพบกันนะคะ วันนี้เรามีสินค้ามานำให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ ก็เลยได้มาอัดอยู่บ้าน เพราะว่าฝนตกนะคะ เมื่อวานนี้วันเสาร์ลงไปถนนผ้าคามโอ้โห ฝนฝนฝนนะคะ แม่พี่น้องทุกๆคนก็เก็บของอึกทึกคึกโครมนะคะฤดูฝนมาใหม่ก็รู้สึกจะมีลมแรงเนาะวรดาก็เลยมีโอกาสมาลงคลิปอยู่บ้านนะคะ วันนี้คลิปนี้นะคะวรดาก็จะได้เป็นเสื้อนะคะ เสื้อพิเศษมานะคะ เสื้อคลุมนะคะ รุ่นที่เคยขายนั่นเลยค่ะ แต่ว่ามันมันไม่มีนะคะ มันผ้าไม่มีก็เลยส่งไปตัดเพิ่งมานะคะ ได้มาเพียง สิบห้า ตัวเราก็มาแบ่งกันอยู่นะคะ กับญาติญาติกันเนาะวรดาก็ได้มาครบเบอร์มาให้พ่อแม่พี่น้องเนาะสินค้าทุกอย่างเรามีจริงพร้อมขายสินค้าทุกอย่างเรามีแท้แน่นอนนะคะ ผ้าของเรานี้เป็นผ้าคามแท้สกลนครนะคะ ในคลิปนี้วรดาจะเรียนให้ท่านเลยนะคะ เป็นผ้าคามแท้สกลนครนะคะ จะเป็นเสื้อคลุมเนาะเสื้อคลุมตัวนี้เป็นรุ่นใหญ่รุ่นพิเศษนะคะ รุ่นใหญ่รุ่นพิเศษที่เคยขายนะคะ ผ้าจริงๆตัวนี้ขายกันอยู่ สองพันห้าร้อย นะคะ แต่วรดาก็ยังจะขายให้ท่านราคาพิเศษนะคะ พิเศษตัวละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ หากท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ สินค้าเขาเรามีจริงพร้อมขายเราพิเศษให้ท่านอยู่แล้ว เพราะไหลนะคะ ใหญ่มัดโชนะคะนี่มัดโชก่อนนะคะ วันนี้ได้มาเพียงสองตัวนะคะ สองตัวนี้เป็นกระโปรงเอวสม็อกนะคะ มาใหม่วันนี้นะคะ แต่รุ่นนี้วรดาจะบอกเลยนะคะ ใส่ ยี่สิบห้า ได้ ถึง สามสิบห้า เลยนะคะ บางรุ่นที่ตัดมากระโปรงสั้นหรือว่าผ้าสั้นจะได้เอวอยู่ที่แค่ สามสิบ สามสิบเอ็ด นะคะ ตัวนี้ใส่ได้ถึง สามสิบห้า ใหญ่ยาวนะคะ ใหญ่ยาวกว่าปกติ เพราะว่าผ้าแล้วแต่ละผืนนะคะ วรดาจะเรียนให้ท่านเลย ก็สตาร์ทกันอยู่เอว ยี่สิบห้า ไปเลยนะคะ ให้ท่านราคาเดิม เก้าร้อย บาทนะคะ ปกติกระโปรงตัวนี้ต้อง หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะคะ แต่วรดาให้ท่านพิเศษ กระโปรงอันนี้เรียนรายละเอียด อันนี้ไม่อัดกาวนะคะ แต่ด้านบนนี้จะอัดกาวนะคะ ขอให้ท่านดูนะคะ นี่ค่ะ อัดกาวอย่างดีเลยนะคะ ตรงเอวอัดกาวนะคะ เพื่อไม่ให้มันแตกหรือมันแยกออกนะคะ แต่ถ้าตัวนี้ไม่อัดกาวค่ะ ใส่สบายสบายเลยนะคะ ก็ยกให้ท่านเลยนะคะ นัมเบอร์หนึ่งนะคะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ หากท่านใดอยากได้กระโปรงสวยๆ ผ้าคามแท้สกลนคร ก็ทักมาได้เลยนะคะ เราก็ให้พิเศษท่านเลยนะคะ เก้าร้อย บาท ค่าส่ง ห้าสิบ บาทต่อหนึ่งรอบ ถ้าเป็นผ้าคามคือได้ ห้า ชิ้นนะคะ ห้าสิบ บาทนะคะ เพิ่มไปอีกชิ้นละ สามสิบ บาทนะคะ เพราะว่าค่าส่งเราไม่พอนะคะ เราจะสตาร์ทนะคะ สตาร์ทไปเลยนะคะ รวมให้ท่านอยู่นี้คือ ห้า ชิ้น ห้าสิบ บาทนะคะ รอบละ ห้าสิบ บาท รอบหนึ่งมี ห้า ชิ้นนะคะ โอเค เราให้ท่านพิเศษไปเลยนะคะ มาอีกตัวที่สองนะคะ อันนี้ก็สวยค่ะ ลายดอกอินทนิลท่านมาดูเลยนะคะ สวยงามแท้แน่นอน ใส่สบายสบายเลยนะคะ กระโปรงเอวสมอกหัวยืดนะคะ ใส่ง่ายๆเลยนะคะ ใส่ง่ายๆ ใส่เบาๆเลยนะคะ ใส่ดีนะคะ เป็นผ้าลายเดียวกับที่วรดาใส่ เดี๋ยววรดาจะใส่โชว์ให้ท่านดูนะคะนะคะ ลายดอกอินทนิลสวยงามแท้แน่นอน ให้ท่านเลยนะคะ เก้าร้อยบาทนะคะ วันนี้เราแบ่งปันท่านสุดๆ แบ่งปันท่านพิเศษเลยนะคะ เก้าร้อยบาทนะคะ เดี๋ยววรดาจะเอวรดาเอวสามสิบสี่นะคะ สามสิบสี่แต่เหลือตั้งเยอะนะคะ ใส่ได้ถึงสามสิบแปดเห็นไหมคะ นี่แหละค่ะ ความความความกว้างของผ้าที่วรดาเนี่ยเรียนท่านเนี่ย คือถ้าความกว้างของผ้ายาวของผ้าจะได้เอวเยอะเห็นไหมคะนี่นี่ค่ะ เพราะเอววรดาสามสิบสี่ยังเหลือนะคะ นี่นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ลงได้สองมือเลยนะคะนี่เอววรดาสามสิบสี่แต่มันยืดออกเห็นไหมคะ สะโพกอะไรก็ใส่ได้ค่ะ เพราะนี้เรียกว่าผ้ากว้างนะคะวรดาจะเรียนให้ท่านเลยนะคะว่ากระโปรงแบบไหนใส่ได้แบบไหนนะคะ ถ้าอันที่แบบว่าใส่ได้น้อยวรดาก็จะเรียนท่านเลยว่าใส่ได้น้อยนะคะวรดาจะเป็นคนที่แบบว่าพูดความจริงเห็นไหมคะ สวยนะคะนี่ค่ะ สวยงามมากตรงนี้ค่ะวรดาจะใส่โชว์แบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ผ้าตัวนี้เลยนะคะที่เอาไปตัดนะคะ ผ้าตัวนี้เลยนะคะที่เอาไปตัดกระโปรงนะคะ แต่ตัดกระโปรงนี้ยังไม่พอนะคะ ยาวขนาดนี้ต้องเพิ่มนะคะ ตรงเอวนี้ต้องเพิ่ม ต้องเพิ่มผ้าอีกนะคะ ถ้างั้นไม่พอนะคะ ไม่พอบางบางกลุ่มที่ท่านตัดเอาเฉพาะผ้าในตัวก็ไม่พอนะคะ แล้วมันจะสั้น นี่แหละที่ความหมายวรดาบอกว่าทำไมต้องเลือกผ้ายาวนะคะ ใช้ผ้าอย่างนี้นะคะ ผ้าอย่างนี้ผืนนี้ก็ว่างนะคะ ท่านใดสนใจก็ทักมานะคะห้าร้อยเก้าสิบนะคะ เดี๋ยววรดาจะลงคลิปรวมกับผ้าคลุมไหล่นะคะ วันนี้ได้ผ้าคลุมไหล่มาสวยนะคะ โอเค วันนี้ขอเป็นพรีเซนเตอร์กระโปรงผ่านไปแล้วนะคะสองตัว ต่อมาเรามาเป็นเสื้อนะคะ อันนี้ เพิ่งได้มาวันนี้นะคะ กระเป๋าใหญ่ กระเป๋าใหญ่ อัดกาวอย่างดีนะคะ อันนี้วรดาจัดโปรให้ท่านแค่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ จัดโปรให้เลยกับกระดุมตัวนี้แนะนำท่านนะคะ ใส่ไม่ได้นะคะ เป็นกระดุมโชว์ กระดุมโชว์ตัวนี้เป็นกระดุมพิเศษเบานะคะ เบาจะไม่หนักนะคะ เบานี่ใส่เบาเบาเลยนะคะ เนี่ยอ่ะเนี่ยเนี่ยค่ะ สวยนะคะ อันนี้สามสิบหกนะคะ เบอร์สามสิบหกเรียกว่าอกสามสิบหกนะคะ เรียกว่าอกสามสิบหกนะคะ เสื้อตัวนี้เราก็จัดให้ท่านเลยสามนะคะ ตัวนี้นะคะ นัมเบอร์สามนะคะสามนะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทจากราคา หนึ่งพันแปดร้อย นะคะ เราให้ท่าน หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ ผ้าของเรามีจำนวนจำกัดนะคะ เป็น สองสาม อาทิตย์แล้วที่ไม่ได้สินค้ามานะคะ เราก็ยังมาให้ท่านราคาพิเศษนะคะ โอเค อกสามสิบหกนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้มาอีกนะคะ ตัวนี้อกเท่าไหร่วรดาจะให้ท่านอกสามสิบแปดนะคะ เพราะแบ่งกันมาได้คนละ หลายตัวอยู่แต่แต่คนละเบอร์เบอร์ละตัว อันนี้อกสามสิบแปดนะคะ ใส่ได้แบบสบายสบายนะคะ เราก็มาแบ่งปันให้ท่านนะคะ พิเศษเหมือนเดิม หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ ท่านใดสนใจรีบทักมาเลย ผ้าของเราเป็นผ้าคามแท้สกลนครเลยนะคะ ตัวนี้ผ้าคามแท้สกลนครนะคะ สินค้าของเราโอเค ทุกผืนทุกชิ้นทุกอันโอเคนะคะ สวยงามตามท้องเรื่องกระเป๋าใหญ่นะคะ กระเป๋าใหญ่ แล้วก็กระดุมตรงนี้ก็เป็นกระดุมโชว์นะคะ เบาใส่สบายสบายนะคะนี่ค่ะล้วงเข้าไปล้วงเข้าไปโอเคนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ มาอีกแล้วตัวนี้นะคะ ตัวนี้อกสี่สิบนะคะ ถ้าวรดาใส่พอดี แต่ถ้าอยากหลวมก็ไปใส่สี่สิบสอง เราก็มาแบ่งปันเห็นไหมคะลายสวย ลายสวยผ้างาม เราก็แบ่งปันท่านเหมือนเดิมนะคะ ให้ท่านพิเศษเนาะ พิเศษสุดๆ number ห้านะคะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ ท่านใดสนใจรีบทักมา ท่านใดอยากได้ก็โอเคนะคะ วันนี้เรามีจริงพร้อมขายนะคะ มีจริงพร้อมขาย มีแท้แน่นอนนะคะ จัดมาเลยนะคะ จัดจัดไปเลยนะคะ พิเศษให้เลยนะคะ ขอให้ท่านดูท่านทักมา ท่านอยากได้ผืนไหน โทรมาพูดคุยกับวรดาผ้าคามได้นะคะ วรดาผ้าคามอยู่ที่จังหวัดสกลนครนะคะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ จังหวัดสกลทางภาคอีสานนะคะ ที่ <coughs> อำเภอ <coughs> อำเภออากาศอำนวยนะคะ เป็นที่ขึ้นชื่อลือชาของผ้าคามนะคะ จังหวัดสกลนครเรามีที่ท่องเที่ยวหลายที่นะคะ วัดพระอาจารย์มั่นพระอาจารย์ฟั่นนะคะ ก็มาเที่ยวได้นะคะ ภูผาแด่นก็มาเที่ยวได้นะคะ คำชะโนดก็อยู่จังหวัดอุดรแต่ใกล้เคียงกับสกลนคร ขึ้นรถไปไม่ไกลนะคะ ไปได้นะคะ ขอเชิญท่านมาเที่ยวนะคะ แล้วก็มากราบองค์พระธาตุเชิงชุมมากราบองค์พระธาตุอ่า ธาตุพนมนะคะ จังหวัดนครพนมก็ไม่ไกลกันนะคะ มากราบมาไหว้นะคะ เชิญทุกท่านถ้าผ่านไปผ่านมา อยากมาเที่ยวก็เชิญได้สวยทุกที่นะคะ อันนี้อกสี่สิบสองนะคะ อกสี่สิบสองนะคะ กระเป๋าใหญ่เหมือนเดิม กระเป๋าใหญ่เหมือนเดิม ผ้าคนละลายนะคะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ เป็นผ้าคนละลายนะคะ สินค้ามีจำนวนจำกัดหมดแล้วหมดเลยนะคะ หมดแล้วหมดเลย วันนี้เราก็จะมาแบ่งปันให้ท่านเลยนะคะ หมดแล้วหมดเลย number หก สินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะ วันนี้เรามีจริงพร้อมขาย เราวันนี้เรามีแท้แน่นอนนะคะ เราแบ่งปันจัดโปรให้ท่านเลยนะคะ สุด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 นะคะ สินค้าของเราโอเคนะคะ เราแบ่งปันแบบนี้เลยนะคะ เต็มที่ให้เลยนะคะ ราคาพิเศษ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ แล้วก็มาตัวนี้พิเศษจัมโบ้สี่สิบสี่นะคะสี่สิบสี่จัมโบ้พิเศษจัมโบ้นะคะเราก็มาแบ่งปันให้ท่านสุดๆเลยนะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายแบ่งปันให้ท่านเหมือนเดิม หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ number เจ็ดนะคะ number เจ็ดสินค้าของเราโอเคนะคะวันนี้เราก็มาแบ่งปันสินค้างามๆให้ท่านนะคะหากท่านใดสนใจก็ทักมานะคะทักมาเลยวันนี้เรามีจริงพร้อมขายมีแท้แน่นอนแบ่งปันท่านเต็มที่ให้ไปเลยนะคะ พันสี่นะคะพันสี่ หนึ่งพันสี่ร้อยบาทนะคะ ห้อยโชว์สวยๆเลยนะคะเห็นนะคะ สวยๆเลยสวยทุกผืนค่ะมีทั้งหมดได้แค่ห้าตัวมาวันนี้เดี๋ยววรดาจะเอาแค่นี้นะคะเพิ่งมาวันนี้ ตัวละสามสิบเก้า สามตัวร้อยสิบบาทนะคะท่านใดสนใจทักมานี่มาวันนี้เลยนะคะเป็นตุ๊กตาใหญ่ตุ๊กตาเล็กรวมกันนะคะท่านจะเอาคะเขากันได้นะคะสามตัวร้อยสิบนะคะร้อยสิบนะคะบางคนอาจจะบอกว่าโอ้ยเคยซื้อที่ถนนผ้าคามสามตัวร้อยหนึ่งกับวรดาก็ซื้อมาสามตัวร้อยหนึ่งนะคะก็เอากำไรแค่สิบบาทแต่สินค้าของวรดารับรองสวยงามทุกกระเบียดนิ้วเลยนะคะไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นเพราะเป็นกลุ่มของนาขา นาเออนาขามนะคะเป็นกลุ่มของนาขามเป็นฝีมือ number one นะคะโอเค เนี่ยค่ะจะมีหลายรูปแบบมีรูปช้างก็มีเห็นไหมคะรูปกระต่ายก็มีนะคะนี่มีรูปกระต่ายรูปช้างหลายแบบนะคะนี่ค่ะเข้ากันไปนะคะสามตัวร้อยสิบเหมือนกันนะคะอันนี้พิเศษให้นะคะแล้ววันนี้มาด้วยคำเรียกร้องเนาะลูกค้านะคะลูกค้าออนไลน์หลายคนที่บอกโอ้ยวรดาทำไมไม่เอาสร้อยมาคุณแม่อยากได้สร้อย สร้อยตัวนี้งานดีฝีมือคุณภาพปกติขายเส้นละร้อยห้าสิบแต่วรดาขายหน้าไลฟ์ของเรานี่นะคะ ขายพิเศษให้ท่านนะคะ เส้นละร้อยค่ะท่านใดสนใจทักมานะคะเส้นละร้อยวรดาจะยกให้ท่านแบบนี้ร้อยทับหนึ่งนะคะโอเค อ๋อ ร้อยทับหนึ่ง ร้อยทับสองนะคะนี่ค่ะสวยร้อยทับสองนะคะอ่ามีสองสองเส้นนะคะลายนี้มีสองเส้นร้อยทับสองนะคะร้อยทับสองนี้นะคะโอเค แล้วก็มาอีก ร้อยทับสามอันนี้สีน้ำตาลงามมากนะคะจะใส่สวยๆเลยนะคะ อันนี้ร้อยทับสี่นะคะท่านใดสนใจสีล้วนสีขาวใส่แบบนี้นะคะแม่จ๋าใส่แบบนี้เลื่อนออกมานะคะเลื่อนออกมาแบบนี้ท่านอยากใส่ยาวใส่สั้นโอเค ติดหัวยาว นี่ค่ะเนี่ยลงมาอย่างนี้ก็ได้นะคะ ถ้าท่านอยากให้สั้นท่านก็เลื่อนนะคะ เลื่อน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 แบบนี้ นี่ค่ะเนี่ยเลื่อนง่ายๆ ใส่อันนี้มีแต่ได้กับได้เนี่ยเห็นไหมคะใส่ง่ายๆกำไลสวยเห็นไหมคะ สวยงามสีครามล้วนนี่ก็สวยนะคะ เห็นไหมคะ ใส่นิดเดียวก็อะแดปอะแดปขึ้นมาเลยนะคะ เส้นละร้อยบาทนะคะ ท่านใดสนใจทักเข้ามานะคะ วันนี้เรามีสินค้าจุกจิกมาคะเขากันให้ท่านนะคะ หากท่านใดสนใจก็ทักมาเลยนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปวรดาจะเอาผ้าคลุมไหล่ให้ท่านนะคะ สีสุดยอดนะคะ สีสุดยอดเพราะมาวันนี้มีแต่สีสวยๆงามๆสีสันงามสวยแต่เป็นสีธรรมชาตินะคะ ไม่ใช่สีเคมีนะคะ ขอให้ท่านเข้ามาดูมาชมมาทักได้เลยนะคะ สินค้าเรางามนะคะ ต่อไปก็เป็นผ้าคลุมไหล่นะคะวรดาก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เมตตาทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์และก็ซื้อสินค้า ท่านใดที่ต้องการซื้อสินค้าก็ขอความเมตตาให้ท่านดู อี พี ให้ดีนะคะ แล้วก็แคปแคปแคปส่งมาให้วรดานะคะ สินค้าของเราขายจำนวนจำกัดแล้วขายราคาพิเศษด้วย ช่วงนี้วรดาก็ได้กระเป๋าราคาถูกมาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้านะคะ เราก็เก็บค่าส่งเหมือนเดิมค่ะ ห้าสิบบาทหนึ่งใบ ใบที่สอง สามสิบบาท เราจะเป็น step step เพราะเพราะเราเอาที่ให้เราอยู่ได้นะคะ เพราะว่าค่าขนส่งก็แพง แต่แพงยังไงวรดาก็ยังถูกกว่าที่ขายเอื้อกับบริษัทเนาะ แต่วรดาไม่ได้เอื้อกับบริษัท คือโอนเงินก่อนเท่านั้น เราจะไม่ได้โอนเข้าบริษัทของคนอื่นนะคะ เราจะขายด้วยตัวของเราเองก็เราจะลดหลั่นแบบไหนเราก็เอื้อให้พ่อแม่พี่น้องไปเลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เมตตา ขอบคุณทุกคนที่อุดหนุนเข้ามาซื้อสินค้าของวรดาตลอดนะคะ กราบขอบพระคุณทุกท่านค่ะ